โอ้ยพี่น้องคะพี่น้อง ทำไมงานค่ะอยู่สูง คนอยู่สูงเห็ดอยู่ต่ำ เอ้ยนะคะ เนี่ยเพียงกันพวกนี้หอยแล้วอ่ะ พี่มาบอกโอ้ยพี่น้องคะข่อยม่วนเด้อคักพี่น้องคะ คักหลายคัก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 งามคักพี่น้องคะ งาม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  เบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก พี่น้อง คือมางามคัก ข่อยนั่งเก็บแจบเลย ดอกงามคักค่ะพี่น้องคะ อีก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  เอ้ยนะคะ เนี่ยเพียงกันพวกนี้หอยแล้วอ่ะ พี่มาบอกโอ้ยพี่น้องคะข่อยม่วนเด้อ เนี่ยพี่น้องคะ อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้องคะ อุ้ยดอกสวยๆเลยค่ะ เห็นตรงนี้เอาพี่น้อง คนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ ดอกดอกพี่น้อง ดอกคักค่ะพี่น้องค่ะเลยนะคะ ทางนี้ค่ะพี่น้องคะทางนี้นะ คือมางามคักเถ พี่น้องคะยังอีกอุ้ยพี่น้อง ว้าเห็ดซ้ำเห็ดซื้อๆนอนเก็บแล้วล่ะพี่น้องคะหลายหลาย หอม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  อู้เปี้ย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 ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ จะมาดอกงามแท้พี่น้อง ดอกสวยๆใส่ตะกร้านะคะทุกคน นี่เลยอู้สวยเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยค่ะสวย ดอกปูหลูดอกปูหลูดอกงามๆพี่น้องค่ะดอกเปี้ย เย้ จะมาดอกงามแท้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องค่ะหนึ่งดอกนะคะ อุ้ย ป้าพี่น้องค่ะอุ้ยพี่น้องมึง อุ้ย เปียเปียเปีย อุ้ยอ่อนซ่อนเลยพี่น้องค่ะ เฮ็ดข่อยอุ้ย ดอกงามค่ะกับพี่น้องค่ะ อีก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  ดอกสวยๆค่ะดอกสวยๆงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยนะคะ มาเด้อพี่น้องค่ะมามา เด้อมาเด้อค่ะเด้อค่ะ นี่นะคะเด้อ คือมา เปียกเปียกเปียก อุ้ยอ่อนซ่อนเด้อพี่น้องค่ะ เห็ดข่อยอุ้ย นี่ค่ะนี่ค่ะ อุ้ยสวยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แต่ดอกงามๆเด้อค่ะเด้อ ใส่กระตาอุ้ย อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้อง พอดีเอาไปผัดนะพี่น้องค่ะผัดเสร็จ งามๆพี่น้องที่ดูเลยนี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะเขาอยู่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะหนึ่งดอกนะคะ อุ้ย ป้าพี่น้องค่ะอุ้ยพี่น้องมึงอุ้ย เห็ดค่ะพี่น้องค่ะเห็ด เอาเห็ดกันเอาเห็ด อุ้ยพี่น้องค่ะพี่น้อง ทำงานค่ะทับเห็ดเด้ ว้าว้าอุ้ย งามค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง ว้ายพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าว สวยค่ะสวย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  เปียกเปียกเปียก อุ้ยอ่อนซ่อนเลยพี่น้องค่ะ เห็ดข่อยอุ้ยปุ๊บ เดี๋ยวมาเสียค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเด้อ คือ พี่น้องค่ะหนึ่งดอกนะคะ อุ้ย ป้าพี่น้องค่ะอุ้ยพี่น้องมึงอุ้ย ดอกสวยๆค่ะดอกสวยๆงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยนะคะเลยนะคะ ทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะทางนี้ ดอกงามค่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องค่ะมามา นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะเขาอยู่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เย้พี่น้องค่ะอุ้ยดอกงามค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยดอกสวยๆเลยค่ะ เห็นตรงนี้เอาพี่น้อง คน นะ คือมางามคักเถ พี่น้องค่ะยังอีกอุ้ยพุ่นน่ะ ว้าดเห็ดซ้ำเห็ดซื่อๆนอนเก็บแล้วล่ะพี่น้องค่ะหลายหลาย เนื้อมาเพียงค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเด้อ อ่าคือ ทางพี่พี่น้องพี่ พุ่นค่ะพุ่นค่ะเอาพี่ก้อนเอาพี่ก้อน เอาพี่ก้อนค่ะโอ้ยดอกงามค่ะพี่น้อง พอดีเอาไปผัดนะพี่น้องค่ะผัดเสร็จ งามงาม พี่น้องที่ดูเลยผัดเนี่ย เย้ เขามาดอกงามแท้พี่น้อง นะพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องค่ะ เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ อุ้ยดอกก็งามงามพี่น้องกวาดก้อนกวาดก้อน กวาดหากวาดหาอุ้ย เป็นตัวนี้อีกดอกนึงพี่น้องค่ะ ดอกหอม เนี่ยเนี่ยเนี่ย สวยสวยค่ะทุกคนค่ะ เนื้อมาเพียงค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเด้อ อ่าคือ ดอกงามงามพี่น้องเฮา เนี่ยนี่ละแกงแซ่บๆ นี่เนี่ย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  พี่น้องค่ะ เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เนี่ยค่ะ ว้าว สวยค่ะสวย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  เลยนะคะ ทางนี้ค่ะพี่น้องคะทางนี้ คักพี่น้องคะ คักหลายคัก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 งามคักพี่น้องคะ งาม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  เบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก นี่ค่ะนี่ค่ะ อุ้ยสวยค่ะพี่น้องคะ นี่แต่ดอกงามๆด้วยค่ะเด้อ ใส่กระตาอุ้ย ดอกงามค่ะกับพี่น้องคะ อีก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 หอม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  อู้เพี้ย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 ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นะ คือมางามค่ะเก๋ พี่น้องค่ะยังอีกอุ้ยดูนะ ว้าดเห็ดซ้ำเห็ดซื้อๆนอนเก็บแล้วล่ะพี่น้องค่ะหลายหลาย พี่น้อง คือมางามค่ะ ไปนั่งเก็บแกบเลย กำลังถึงพี่น้องค่ะ ยังเป็น <coughs> ดอกหน่อยค่ะนี่พี่น้องค่ะ เอาก็เอาดอกใหญ่ก่อน เอาดอกใหญ่ก่อนนะคะดูเพี้ยเอ้ยนะคะ เพี้ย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 อีกแล้วอีกแล้ว ขึ้นมาโอ้ยพี่น้องคะข่อยม่วนเด้อ เปียกเปียกเปียก อุ้ยอ่อนซ่อนได้พี่น้องค่ะ เฮ็ดข่อยอุ้ยปุ๊บ เอาพี่พี่น้องพี่ พุ่นค่ะพุ่นค่ะเอาพี่ก้อนเอาพี่ก้อน เอาพี่ก้อนกับ ดอกสวยๆค่ะดอกสวยๆงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยนะคะ ทับเห็ดเด้ ว้าว้าอุ้ย งามค่ะพี่น้อง นี่พี่นะ ว้ายพี่น้องค่ะ ดอกสวยๆค่ะดอกสวยๆงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกงามงามพี่น้องค่ะ เนี่ยนี่ละแกงแซ่บๆ นี่เนี่ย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  ทับเห็ดเด้ ว้าว้าอุ้ย งามค่ะพี่น้อง นี่พี่นะ ว้ายพี่น้องค่ะ หามึงพี่น้องหามึง มึงบ่